ไอ้ชัย นั่งคุยกับองค์ไงวะ เอาเงินมาหน่อยฉันจะไปข้างนอก
นั่นไง อีกแล้วเหรอตัวเอง ผมว่าคุณเข้าวัดเข้าวา ทำบุญบ้างนะ
บาปเบิบอะไรเหรอ กลัวทำไมบาป อย่างน้อยบาปก็ไม่เคยเรี่ยไรนะเฮ้ย บุญมาทีไรเห็นนายเสียตังค์ทุกที อ้ออีกอย่าง เชื่อเรื่องนี้จริงดิ อายุเท่าไหร่แล้ว นรกเหรอ ไหนวะ ไม่มีหรอก เอางี้ชัย นายเคยเห็นฝรั่งนุ่งโจงกระเบนแดงไหม แล้วเคยเห็นคนไทยเจอซาตานไหม ก็ไม่ ฝรั่งบอกนรกของซาตาน คนไทยบอกนรกของพญายม ฉันว่าสองคนนี้น่าจะต้องไปตกลงกันก่อน ว่านรกของใคร
ผมจึงพูดไป แล้วถ้ามันมีล่ะ ถ้าคุณตายไปก่อนอายุขัย จะเสียดายชีวิตนะครับ